มาทีนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะฮะ
จริง
เออ นะฮะเกมของเราคือ หมูหมากาไก่วัน
เฮ้ย เฮ้ย
เคยเล่นแล้วครับ คุณเอาว่าใครใคร
ก็ลองอ่านชื่อเนี่ย อ่านชื่อ จินจังจังจังจินจินจังไทย
กินจังจังจังไทยครับ
จิน
จินจินชัยจินภูอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
อยู่ข้างล่างไงพี่ภูอ่า
มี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 อยู่มีสี่คนนี้ เดี๋ยวพวกเราอย่าเพิ่งยกนะพวกเราอย่าเพิ่งยกนะ
ได้ครับ
นะฮะในสี่คนนี้นะครับ ใครนอนดึกสุด เพราะว่าดูบอลเมื่อคืน
ยังอันนี้ผมตอบเลย
ยังยังยังไม่ในสี่คนนี้ใครนอนดึกสุดดีกว่าอ่ะพวกเราคิดว่าใครในสี่คนนี้ เสียงไปค่อนข้างไปทางไทยเยอะมากนะอ่ะฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ฮะใครฮะจังเหรอไทยฝั่งนี้ก็ไทยอันนี้ก่อนเราพวกเราแหละฮะใครนอนดึกสุดนะ เตรียมตัวครับหนึ่งสองสามใครบ้างอ่ะไหนอ่ะฝั่งนู้นตอบสามเลยเหรอครู
เฮ้ยมีทุกชื่อเลยนะเนี่ย
ทุกคนเลยเหรอ
คือเอาจริงถ้าพูดถึงเรื่องการดูบอลเนี่ยสามตัวเนี้ยชอบดูอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็
ครับครับ
แล้วสามล่าสุดสามตัวนี้แบบว่าดูบอลแล้วก็นอนดึก
ไม่ อ่ะเดี๋ยวผมอธิบาย
ทั้งสามตัวเลย
อ่า
อธิบายต่อได้
อ่ะ
ผมตอบคล้ายๆจินบุ๊กเลยแต่ผมตอบแค่จังกับภูเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ได้ ได้ครับ ทำไมฮะ
เพราะว่าจริงๆผมมานอนเร็วกว่าสองคนนี้
ก็ดูดูไปแป๊บนึงก็พี่ไทยก็ปิด
อ่ะ
ไม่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 เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะอะไร
นอนเลย
คือเวลาดูบอลใช่ไหมผมรู้สึกว่าเอ้ย ผมไม่ดูแล้วดีกว่าเพราะมันชนะแล้วก็เลยเออปิดไฟนอน เพราะว่าคือสองคนเนี้เขานอนดึกเพราะเขาต้องลุ้นไงลุ้นว่าเฮ้ย
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อไหร่มันจะกลับมาเขาก็เลยต้องนอนดึกกับผม
แล้วล่าสุดชนะไหมอะ
อะ
แล้วล่าสุดชนะปะ
เมื่อวานชนะนะบอกเลย
อ๋อ
หลับคาโซฟาเมื่อวานอ่ะ
เออ ก็คือรีบนอนก่อนเพราะว่ากลัวมีลูกที่สองตามมาใช่ปะ
อ่ะ ก็อาจจะไม่ใช่
<laughs> โอเคอ่ะ เพราะฉะนั้นดูกระจายนะ ดูกระจายทุกคนอันนี้ตอบตัวเองด้วย
ใช่ครับ
ทำไมเรานอนดึกดึกสุดเลย
เพราะว่าผมดูแล้วผมไม่ปิดไงครับ ผมดูบอลเหมือนกัน แต่ว่าผมลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้าย
อ่า
Fergie time เขาเรียกว่าแบบเวลายังไม่หมด อย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับพี่ไทย
นะครับแล้วตกลงเออเป็นไงบ้างครับ
ก็
นอนดีกว่าใช่ไหม
ก็นอนดีกว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรอะทำไมค่อนข้างเอาบอกตอบไทย
นะฮะ
เพราะว่ากลัวทำไมว่าเป็นไทยเอ่ย
อืมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะหมายถึงว่าบางบางทีก็อาจจะแบบ
ดูว่า
อ่านหนังสือป่ะ
อ่า
อ๋อ
แหม
แล้ว
อ่านหนังสือเหรอครับคุณนี่
ผมอวยคุณนะเนี่ย
ไม่ อะไรนะ
เพราะบอลคุณไม่ดูหรอกดูก็แพ้
ไม่
เอาเวลาไปอ่านหนังสือให้สอบผ่านน่าจะดีกว่าเพื่อนรัก
ดูอยู่ ครับครับครับ
เดี๋ยวก็ตื่นตื่นโหกูวิ่งอยู่ในมอนะครับมอเกษตร
ไม่รู้ผม
แต่นี่คาดผมด้วย
เขาผมว่าเขาอาจจะแบบต่อสายไฟตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่
โอ้โห
อ่า
แน่ใจนะ
อ่า
มันบ้านหรือเปล่า
อ๋อเขาอาจจะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะ เพราะเขาบอกว่าเราอ่านหนังสือนะ
อ่าก็
เราดูเป็นคนขยันในสายตาเขานะ
ได้ครับขอบคุณครับตบ
โอเคในที่สุด อ๋อ ฝั่งนี้ว่าใคร ด้านหลังอะด้านหลังอะจินวุค
แล้วแต่เกมแล้วแต่เกม
และ แต่เกมฝั่งฝั่งนี้อะด้านหน้าของเราอะใครเอ่ยเสียงไปทางไหนจังหมอ
โอ้ยทำดีทำดี
เอาล่ะเอาล่ะโอเคอะพวกเราเตรียมตัว ในสี่คนนี้ ใครเล่นเกมเก่งที่สุดหนึ่งสองสามยกมาจินวุคหนึ่งตัวเอง อันนี้สี่คนไทยตอบตัวเองตอบอ่าตอบตัวเองหมดเลยนะฮะ
อันนี้คือทุกคนหรือเปล่า อันนี้ตอบทุกคนครับ
คนครับทุกคน
ตอบทุกคนหมดเลยครับ
ตอบทุกคนเหมือนกัน
เพราะเราผมตอบตัวเองคนเดียว
คนละเกมกันหมดเลย คนละเกม
คนละเกมอะเพราะฉะนั้นอะเราเราถนัดเกมไหนดีกว่า
ใช่
แต่ละคน
อ่า
ที่คิดว่าตัวเองเก่งในแนวไหนแนวไหน
อะเอาจริงถ้าพูดถึงเกมบอลอะหมายถึงเกมบอลนะ
ครับ
ผมว่าผมทุกคนไม่มีใครสู้ผมได้
โอ้
แล้วก็
ย
รู้ได้ไง
ทำไมคุณเอิดจังเลยอะ
แล้วก็ แล้วก็ถ้าดูจาก Buzzing Japan นะครับ ทุกคนตอนนี้ถึง EP ไหนแล้ว EP 9
แปดแปดแปด
อ๋อ EP 8 8 EP ผมยืนหนึ่งตลอดเลยฮะ
คุณคุณได้เห็นปะล่ะ
เห็นอะไรอะ
ยืนหนึ่งเนี่ยมันจะลงมานะยืนหนึ่งอะ
เฮ้ย ผมไม่ใช่คุณอะ
คุณรอดูเลย EP นี้ผมตึง
ผมยืนหนึ่งเหมือนกันครับ ยืนหนึ่ง
ยืนยืนคนเดียวอะฮะ
ยืนไหน
ยืนยืนคนเดียวอยู่หลังสุดพยายาม
แล้ว
ไม่ผมว่าผมว่าแล้วแต่เกม
อ๋อแล้วแต่เกมอะฝั่งนั้นเขาบอกว่าเขาถนัดเกมบอล
อ่า อืม
ไทยครับไทยเราถนัดเกมอะไร
ผมชอบเกมแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ FPS
อ่า
อืมเกมแบบว่า
แปลว่าอะไรฮะ
first person
เล่นคนเดียวเหรอ
ก็คือเล่นกับเพื่อนนี่แหละแต่หมายถึงว่ามันจะเป็นมุมมองแบบ
เล่นกับเพื่อน
FPS ไงที่แบบยิงๆอะ
อ๋อเกมแบบว่า shooting
อ่า shooting shooting
อ่า นะฮะ
เมื่อกี้ first person และ S อยู่ไหน
first person first first person shoot ไง
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อย่อๆนะ
อ่าย่อๆย่อๆใช่แบบเกมยิงๆอะไรอย่างงี้
อ่า พูดแล้วครับ คิดว่าเราถนัดเกมแนวไหนหมูหมากาไก่วันทูที
เอา ครับผม
เกมนั้นถนัดไหม
จริงๆ
ไม่น่าไม่น่า
ทางชีวิตผมผมเล่นได้อยู่เกมเดียวที่แบบเล่นแล้วขึ้นมือ ก็คือเกม ROV ที่แข่งข้างบนเนี่ย
เออ
อ่าตึงจริงตึงจริง
ที่นี่ปะใช่ปะที่นี่ที่นี่
ที่นี่ที่นี่ที่นี่ แล้วเราชนะได้ไง
MVP
เอ็มฮะ
เออ
อ่าผมยอมก็ได้ครับเป็นหัวหน้านะครับครับ
ทางชีวิตผมผมเล่นได้เกมเดียวแล้วก็เป็นเกมนั้นแหละที่แบบเล่นแล้วขึ้นมือเกมอื่นก็คือไม่ค่อย
ปก
work เท่าไหร่
ปกติเราเล่นแบบเป็นเป็นฟาร์มเราเล่นเป็นตัวแท้งหรือเป็น mage เราถนัดเล่นอะไรเอ่ย
ก็เล่นได้หมดครับ เธอขาดอะไรเขาก็เล่นอันนั้น
โอ้โหเป็นฝ่ายเติมเต็มอย่างนี้เหรอเป็นหน่วยเติมเต็มนะครับอะทีนี้จังครับ
ครับเอาจริงถ้าเป็นเกมคอมเนี่ยผมเล่นเก่งทุกเกม
อ่าสายเกมเมอร์
ผมพูดจริงว่าผมเก่งทุกเกม แต่ว่าถ้าบัตซิ่งนี่มันไม่ใช่เกมคอมไง
อ่า
อาจจะอยู่ที่ 12 อะไร 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 อาจจะขึ้นมาก็ได้
อืมอืม
ทุกคนต้องรอดูครับ
อ่าเพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนเป็นเล่นลองแข่งเกมคอมกันดู
อ่า
แข่งเกมคอมจริงผมเคยเล่นกับพี่ไทยนะ พี่ไทยตายก่อนตลอดเอาจริง
อะไรครับ ผมเรียกว่าผมสายเปิดไง
เอาละเอาละอันนี้เป็นเป็นเป็นปัญหาสองคนละนะปัญหาสองคนละนะนี้ใครขี้อ้อนที่สุด
อะ
ให้ใบด้วยวิธีการทำท่าอ้อนดีกว่าสี่คนปกติเราอ้อนกันยังไงทำท่าอ้อน
เฮ้ย ผมต้องตอบก่อน ผมยังไม่เฉลย
เอาไม่เฉลยด้วยเหรอ
อ่า บอกตอบกัน มามามา
เผื่อว่าเผื่อว่าจะให้บีอาร์เป็นคนทายเอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวลองถามบีอาร์ก่อน
อ่า
คิดว่าในสี่คนนี้ใครขี้อ้อนที่สุด
อ่า
ใครฮะจินวุคเฮ้ยเขาว่าบ้านนู้นฝั่งนู้นขี้อ้อนฝั่งนู้นนะฮะทุกคนเหรอ ตรงกลางเลยครับ
ใช่ใช่เฮ้ย
อ๋อใช่ด้วย
มีกันอยู่หลายๆเสียง
ด้านด้านบนนะฮะเขากรีดกลัวตกหรือเขากรีดให้เรา ด้านบนอ่าอ่ะมาเตรียมตัวครับในสี่คนนี้ ใครที่อ้อนที่สุดครับ
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บอ่า
สวย
ภู
อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับผมคนไหนตอบอะไรก็ให้คนนั้นอ้อนให้ดู
คุณ อ่า
เออ สวยไป
คือตอนนี้ตอบทุกคนแล้วนะเฮ้ยยกเว้นไทยคนเดียวเหรอ
อ่ะผมรอดแล้ว ผมรอดแล้ว ไปเลย คุณก่อนเลย
อ่ะ ภูคุณภูคุณภูครับภูครับ
ตอบคุณไงคุณต้องอ้อนไง
ไทย
คุณเหมือนกัน
เราอ้อนยังไงปกติทำไมเขาถึงหาว่าเราขี้อ้อน
ผมก็หมายถึงว่าเติมพลังครับผมหมายถึงว่าเพื่อนๆก็น่ารักดีแล้วก็ไปอ้อนเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ้อนยังไงปกติอ่ะลองอ้อนให้ดูแบบนิดนึงสิ sample
คุณคุณเดินไปหาเพื่อนแล้วคุณทำอย่างนี้ใส่เหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
คุณทำให้ใครผมอยากรู้มากเลยคุณทำให้
อะไรเนี่ย
ไม่สมมติคิดภาพว่าคุณอยู่กับผม
ไม่คิดอะไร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 
ไม่ไม่แค่แบบชีวิตประจำสมมติคิดภาพ
ไม่เมื่อกี้คิดว่าอะไร
คิดภาพ
อ่ะ
อ๋อคิดว่า
คิดภาพอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ๆเดินมาทำอย่างเงี้ย
ต่อไปถ้าเกิดว่าภูเดินไปแล้วแบบนี้นะ แสดงว่าเขาอ้อนอยู่นะ
อ่า
อ่า อันนี้อ้อนอยู่ อ่ะ ต่อมา
อ่ะต่อไปจินวุก
จินวุคครับ
จินวุกคุณอ้อนไง
เขาบอกว่าเราเป็นคนขี้อ้อน ปกติเวลาเราจะอ้อนเพื่อนเราอ้อนยังไงฮะ
ออนเพื่อนก็
อ้อนเพื่อนนะ
เพื่อนใช่ไหม
อ่ะอ้อนเพื่อนอ้อนเพื่อน
ก็แค่กอดครับกอดแล้วก็
โอ้
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
อันนี้ใครเนี่ย
ปกติเขาอ้อนอย่างนี้ป่ะ เราเห็นเขาอ้อนแบบนี้ป่ะ
ก็ feel feel นี้
มันก็มีบ้างมีบ้าง
ผมว่าบัสก็ผมว่าก็ประมาณนี้ครับทุกคนอ่ะหมายถึงว่าเล่นๆกันอ่ะ
อ่า อ่าอ่ามามา คนต่อไปดีกว่าหุยเขาตอบเราภูตอบเรา
ผมเหรอครับ
ใช่ฮะ ตอบจังแต่เวลาเราอ้อนเราอ้อนไง
ปกติเวลาผมอ้อนเนี่ยผมชอบเดินไปกอดข้างหลังเฉยๆก่อนก่อน
อ๋อ
แล้วคุณแล้วคุณกอดกันอ่ะตอนเอาความจริงอ่ะ
อะไร
ไม่ผมอยากรู้ไง
อ้อนใครไปอ้อนใคร
ผมบอก ปกติผมกอด
ปกติชอบกอดใคร
ผมกอดนิก
อ่า
ต่อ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 
เอา คุณถามผมผมก็ตอบตามจริงไงพี่ไทยถามผมก็
ไม่เพราะผมปกติผมเห็นชอบคุณแบบคุณใครวะ
อะไรอย่าง
พยายามพยายามอ่ะอ่ะอ่ะมาแล้ว
อ่ะไม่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 คุณตอบถูกถูกแล้ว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 
อ่ะอีก
ยังไงอีก
อะไรนะไม่มีอะไร
เข้าตัวเลยเข้าตัวเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อ่ะต่อต่อดีกว่า
ต่อดีกว่าต่อดีกว่า
โอเคอ่ะทุกคนยกเว้นไทยเอาปกติไทยไม่อ้อนเหรอ
ไม่อ้อนครับก็ไม่มีอะไรหรอก
ไทยเอาจริงเอาจริงพี่ไทยอ้อนบ่อยมาก
ไม่
จริงป่ะ
อ่ะผมยกให้ก็ได้อ่ะพี่ไทยพี่
อ่า
ไม่
ไทยทำให้ดู
อ่าต้องทำแล้วต้องทำแล้ว
ผมไม่อ้อนหมายถึงว่าผมไม่อ้อนเพื่อนสักคนด้วยเอาจริง
เอาพี่เกอร์เลยครับ
ไม่ไม่ ไม่ฟังก่อนดิฟังก่อน
ไม่คุณอ้อนไหม
ไม่ฟังก่อน คือเวลาอ้อนเนี่ยคือต้องทำให้ให้อ้อนคือเหมือนเราต้องอยากได้สิ่งไหนอ่ะถ้าพูดตามความจริงอ้อนคืออย่างนั้นแต่ผมไม่ค่อยอ้อนเพื่อน
เออเออ ใช่
คือเวลาผมจะแบบกอดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ว่าอ้อนไงผมยืนเข้าไปกอดอะไรเงี้ยมันไม่ได้ว่าอ้อนมันเหมือนแค่เรียกว่าการแบบแสดงความรักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
อ่า ผมก็ชอบแบบเออไปกอดไปอะไรเปอร์อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคอปเปอร์
ไม่แต่มันคืออ้อนคอปเปอร์อะคืออ้อน
จริงเหรอ
คุณชอบอ้อนคอปเปอร์
เออจริง
ผมไม่อ้อนคอปเปอร์เลยนะเอาจริง
เอ้ยคุณอ้อนคุณเสียงสองเลย
เออเดี๋ยวคุณบีบแก้มเดี๋ยวหอมแก้มอะไร
อ่ะต่อ ต่อสายหาคอปเปอร์ให้ผมหน่อยฮะตอนนี้
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
โอเค ทุกคนมัดรวมเหรอ มัดรวมเหรอ อ่ะพวกเราเลือกไว้เลือกไว้ อ่ะเลือกไว้เลือกไว้
อ่า
ได้ยัง ได้ยังได้ยังได้แล้วนะ มา ไหนขอดูหน่อย
หนึ่งสองสาม
ปุ๊บใครน่ากอดที่สุดครับ
อุ้ย
ใครโอ้ยทุกคนอันนี้เอาชื่อตัวเองลง เอาชื่อตัวเองลงที่เหลือ อ่าตอบภูภูตอบตัวเองนะฮะก็คือทุกคนแหละเออ
แต่ว่าผมว่ามันแปลกๆทำไมคุณไม่ยกตัวเองกับคุณไม่ยกตัวเอง อย่างนั้นอย่างนั้นคุณต้อง
เอา ผมกอดตัวเองยังไงก่อน
ผมมีเหตุผลครับ
ยังไงครับไหนอ่ะขอฟังเหตุผลนะครับสำหรับจังครับ
คือที่ผมคือหน้ากอดเนี่ยเวลากอดปุ๊บมันก็จะอุ่นๆนิ่มๆไงแต่ช่วงนี้ถ้ากอดมันจะเจอกล้ามครับของผม
โอ้ย
แต่กอดแล้วมันไม่นิ่มมันไม่สบายอะไรอย่างงี้ผมก็เลยแบบยกเพื่อนๆอีกสามคน
อ่า
ผมช่วงนี้ผมนิ่มเลยคุณมากอดผมได้เลยคือพุงผมอะนิ่มเลย
อ๋อเพราะเราคิดว่ากล้ามเนี่ยมันดูแบบแน่นๆ
อ่า
คำว่าหน้ากอดมันควรจะโชว์เลยนะฮะ
เปล่าครับ
นะฮะ
เมื่อกี้
คันนิดนึงเออ
เมื่อยเมื่อย
อ่าไม่ไม่ไม่
นี่นะฮะก็คือบอกว่าถ้าเกิดว่ากล้ามเอาไว้ดูแลอย่างเดียว ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้ากอดมันจะไม่สบายไงครับ
อ๋ออ่ะโอเคครับเหตุผลโอเคครับ มาพูดเลยครับเขาอันนี้บอกว่าตัวเองเป็นคนที่น่ากอดที่สุด
ครับผม ใช่ครับผม
มากอดหน่อยกอดหน่อยน่ากอดจริงแหละใช่ไหมขนาดยืนข้างๆบอกว่าวิ่งเข้าไปกอดเลย เพราะว่าอะไรเอ่ยทำไมเราคิดว่าเราเป็นคนที่น่ากอด
แน่นอนครับเพราะผมเนี่ยใช้ Eversense นะครับ เพิ่มความหอมให้ตัวเองนะครับ ก็เลยน่ากอดเป็นพิเศษนะครับผม
อ่ะ เอาไปเลยครับตรงนี้ นะฮะอ่ะทางนี้ไทยครับ เมื่อกี้เรามีการบอก defend ว่าทำไมคนอื่นไม่เลือกตัวเอง แต่ของเราเลือกหมดเลยทุกคน
อ่า
คิดว่าแต่ละคนมีความน่ากอดยังไงดีกว่าคำว่าน่ากอดในคอนเซปต์ของเรา เมื่อกี้เขาบอกน่ากอดแบบจากทีคือต้องแบบมีนุ่มๆนิ่มๆแต่เขาเป็นกล้ามแน่น
อืม ของผมก็ก็คือรู้สึกว่าหมันเขี้ยวอะ
ๆอ่า
หมายถึงว่ารู้สึกว่าแบบอยากกอดอยากไปแกล้งอะไรเงี้ยก็คือหมันเขี้ยวอะไรเงี้ยมากกว่ากอด
อ๋อ
ใช่เขารู้สึกว่าเป็นเออผมก็ชอบกอดก็ก็กอดไปเรื่อยอะไรเงี้ยไม่ไปเรื่อยอะไรเงี้ย
ก็ก็ก็อ่า โอเค
ไม่มีอะไรมาก
ปกติเราเน้นแบบกอดหมอน
อ่ากอดหมอนหมอนข้างขับพวงขับพวง
ติดไหมหมอนข้าง อะไรนะฮะ
ขับพวง
อ๋อขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยใช่
นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับเลย
นะครับ โอเคครับมาจินวุคครับ
ครับผม
คำว่าหน้ากอดของเราเมื่อกี้เราก็เลือกทุกคนเหมือนกันป่ะ
ใช่ครับเลือกทุกคนนอกจากตัวเองครับ
อ้าวทำไมครับ ในงั้นงั้นที่มือของเราคิดว่าใครน่ากอดที่สุดขอเป็นแบบที่สุดที่สุดเลยในนี้
แค่หนึ่งอะครับ
ขอหนึ่งขอหนึ่งคนได้ไหมฮะ
หนึ่งคนอ๋ออาจริงเลือกยากเลยอะเอาให้ภูแล้วกันนะ
คุณกอดเลยคุณกอดกันเลย
เอาเลย
คุณกอดกันสิงอนอะไรล่ะ เอ้าก็คุณกอดภูก็กอดให้ภูไงเออ
เออ เป็นเมนูนี้คุณกอดกันครับ
เอากอดกันเลยเอากอดกันเลยสองคนกอดกันเลย
ก็เป็นแบบว่าการแบบเป็นคนที่คุ้นชินที่สุด
อ่าไปอยู่กลางเลยนะ
เขียนเพื่อนทำไมอะ
ไม่ เอ้า
อะไร
ไม่
งอนอะไรเนี่ย
ก็ไม่
งอนเลยดิฮะ
คุณไม่ได้งอนเพราะว่าคุณบอกว่าคุณอยากกอดภูผมก็ให้คุณอยู่ใกล้ภูไงเออ
เออนะครับเอาเชื่อว่าคนใกล้ตัวต้องตอบได้ รวมไปถึงกับใครอยู่ใกล้ๆก็น่าจะตอบได้นะครับ ในสี่คนนี้ครับคิดว่าใครตัวหอมที่สุดเออหอมที่สุดต้องดมเหรอ ตัวหอมที่สุด
มามาดีมาดี
เนี่ย
อ่า
ท้าทายด้วยชอบตรงนี้ โอเคนะเลือกแล้วเนาะเลือกแล้วเนาะขอหนึ่งคนอันนี้พี่ป้านขอหนึ่งคนแบบว่า หนึ่งคนเหรอ หนึ่งคนเลยหนึ่งคนหนึ่งคน
แปลว่าแต่หนึ่งคนแต่ว่าแปลว่าอีกสามคนอ่ะไม่ได้เหม็นนะครับผมแค่เลือกคน
แค่ที่สุด
กลัวเข้าใจผิด
ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเรามา defend เหตุผลกันได้ว่าอ๋อพอดีนั่งรถข้างกันหรืออะไรแบบนี้ก็ได้
โอเค
โอเคนะ
อ่า
ในสี่คนนี้ครับ แต่ละคนคิดว่าใคร ตัวหอมที่สุดครับ
หนึ่งสองสามไอ้ฝั่งนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
เอาละเอาละ
ไม่ใช่ดิเอ้า
โอเค
อ่ะ ครบแล้วครับ
ไม่ครบครับ
ครบดิ
ตอนไทยสองครับ
อ่ะนะครับ
ไทยสองก็ยังไทยสองอยู่ครับ
อ่ะ ครบ
เฮ้ย ไม่ครบ
อ่ะ ผมเอง อ่ะ ครบแล้วครับ
โอเคคือทุกคนทุกคน
ครบทุกคนสิ
แต่เมื่อกี้เชื่อว่าเอาจริง
เนี่ยแหละครับ พอดีวันนี้มางานแล้วมีโอกาสได้ยืนข้างๆไทยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆนายก็หอมดีเหมือนกันนะเนี่ย
แปลว่าอะไรวะ
เป็นการแบบว่าทับทาม
ไม่เพราะว่าเราใช้กลิ่นน้ำหอมเดียวกัน
ใช่ไหม
ใช่ก็คือ Fairy Dream และภูก็ชอบกลิ่น Fairy Dream เหมือนกันก็หอม
อ๋อ ก็หอมเหมือนกัน
ถูกแบบถูก taste
มาฝั่งนี้ครับ จังครับ บอกว่าฝั่งนู้นอยู่ไกลด้วยแต่บอกว่าจินวุคหอม
กลิ่น Twinkle Star มันลอยมาถึงตรงนี้เลยครับ
โอ้โห
ที่พี่จินฉีดมาครับ
ก็คือมันแบบลอยแบบเตะจมูกมาถึงนี่เลย หอมมาก อ่ะฝั่งนู้น
ครับ
จินวุคครับ เมื่อกี้เราเลือกใครนะ
ครับ
เมื่อกี้เราเลือกไทย
อ๋อใช่ครับ ก็ปกติแบบเหมือนในชีวิตประจำถ้าผมแบบว่าไปกอดไทยแล้วก็
เฮ้ยคุณกอดภูมิไหมเหรอส่วนใหญ่อะชีวิตประจำวันคุณคุณเลือกผมทำไม
เอ้ย
สอง
ปกติชอบกอดไทยมากเลยครับ
อ๋
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าปกติพอกอดไทยแล้วก็แบบบางทีก็ไปจุ๊บจุ๊บแถวเนี้ย
อ
อ่า
แล้วก็ รู้สึกแบบขมขม
ฮะ
เอ๊ะ
ๆแต่ว่าขมขมๆคือแบบฉีดน้ำหอมมา
อ่า
ก็เลยแบบเขาเป็นคนแบบฉีดน้ำหอมบ่อย
อ่า
แบบว่า
เราเติมความหอมบ่อย
ใช่แล้วเขาหอมมาก
อืม
อ่าโอเค โอเคนะเอาโอเคโหสุดยอดมากนะ